ตอนนี้เราอยู่บนวัดเขาตะเกียบนะคะ อยู่ข้างบนนี้จะมีลิง ลิง อันนี้ don't be too close, don't be too close to them. ตรงนี้มีป้ายห้ามให้อาหารลิงนะคะ ขึ้นมาบนนี้วิวสวยนะคะวิวสวย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนนี้ ไปดูวิวบนวัด เดี๋ยวนี้จะพามาดูวิว ปูนแตก วิวทะเล เอา <laughs> ลิงกำลังทำอะไรกัน โอ้ย ปูนบนนี้ปูนแตก นี่ เดี๋ยวจะให้ดูวิวจากบนนี้นะคะ วิวข้างบนนี้ บนเขาตะเกียบ Yes, maybe บนวัดเขาตะเกียบที่ หัวหินนะคะ เป็นวิวจากข้างบน สวย โน่นชายหาด กี้ลิงสองตัวนั้นกำลังทำอะไร <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ